คำเตือน หากมีข้อผิดพลาดหรือสอดให้ผู้อื่นเสียหายทาง Channel DARKZONE ที วี ก็ขออภัยไว้ด้วยนะจ๊ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้มาอยู่กับรายการ DARKZONE ที วี นะเช่นเคยนะวันนี้ผมก็จะมามาเล่าครับในหมวดเนื้อเรื่องนะครับของเกม Grand Theft Auto San Andreas นะครับผมก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆนะผมจากเว็บนะครับที่อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะผมก็จำชื่อเว็บไม่ได้นะผมก็เราจะมาเริ่มเล่ากันเลยนะครับผมก็คือตัวของเราคือเจ้า ซี เจ ครับได้รับโทรศัพท์จากทางบ้านนะว่าแม่ของเขาได้เสียชีวิตจากการฆาตกรรมครับเขารีบบินจาก Liberty City ครับมาที่ San Andreas นะครับผมเพื่อมางานศพแม่เขาแต่เมื่อเขาขึ้นแท็กซี่นะครับผมเพื่อไปบ้านปรากฏว่าเขาถูกตำรวจกลุ่มหนึ่งครับกล่าวหาว่าฆ่าตำรวจตายแล้วยึดเงินไปหมดนะครับผมก็น่าเศร้านะครับผมและยังสร้างหลักฐานนับเท็จอีกด้วยเขาหมดความหวังจึงกลับไปบ้านและได้ไปงานศพแม่เขาแต่พี่ชายเขานะครับไม่ค่อยชอบเขาสักเท่าไหร่ครับเพราะว่า ซี เจ นะเป็นสาเหตุของการตายของน้องคนเล็กนะครับผมซึ่ง ซี เจ นะครับมีพี่ชายหนึ่งครับพี่สาวหนึ่งครับแล้วก็น้องชายอีกหนึ่งซึ่งตายไปนานแล้วแต่ ซี เจ นะครับผมไม่มีที่ไปเขาจึงต้องร่วมกับแก๊งพี่ๆของเขาเพื่อหาเงินใช้ครับอาทิเช่นนะครับผมขโมยของครับหลังจากเขามาอยู่ได้ครับสักพักวันหนึ่งครับพี่ชายเขาโทรบอกว่าเขาถูกยิงครับโดยแก๊งอรินะครับผมพอเขาไปถึงนะผมได้ช่วยพี่ชายเขานะครับเขากลับถูกตำรวจกลุ่มเดิมที่กล่าวหาว่าเขาฆ่าคนจับมาปล่อยทิ้งครับไว้นอกเมืองซานะครับผมเขาจึงระหกระเหินอยู่นานและวันหนึ่งเขาได้ไปแข่งรถนะครับผมและรู้จักกับวูซิมูนะครับผมหัวหน้าแก๊งมาเฟียชาวจีนนะครับผมซึ่งแนะนำให้เขามาอยู่ที่เมืองนะครับผมและทำงานให้กับแก๊ง ซี เจ นะครับผมซึ่งกำลังต้องการหาเงินเพื่อเอาไปช่วยนะครอบครัวที่กำลังลำบากเขาจึงทำตามและหลังจากทำงานไม่นานเขาก็ได้รับโทรศัพท์นะครับผมว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับของ ซี ไอ เอ คนหนึ่งนะครับกำลังอยากจะให้เขาช่วยครับโดยการทำงานให้กับรัฐบาลอาทินะครับเช่นขโมยเครื่องบินรบนะเพื่อนำไปเอ่อของเรือนะครับของผู้ก่อการร้ายนะครับผมเป็นต้นก็ข้อมูลก็อาจจะผิดพลาดนิดหน่อยครับผมก็ไม่ก็เพราะว่าเป็นคนก็เช่นคนเขียนเขาอาจจะเขียนผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะผมโอเคเราจะมาต่อแล้วโดยนะครับผมเจ้าหน้าที่ครับที่คนสัญญาว่าจะช่วยให้พี่ชายเขาหลุดคดีออกมาเขาจึงเดินทางนะครับในตัวเมืองรัฐเวนทูรัสนะครับผมสักพักนะครับเขาจึงเดินทางกลับไปที่ซานะครับผมเพื่อไปรับพี่เขาออกจากคุกนะและหลังจากเวลาผ่านไปตำรวจคนหนึ่งได้ ในกลุ่มที่กล่าวหา ซี เจ ครับได้ถูกเปิดโปงว่าตำรวจนะครับด้วยกันเองกลับไม่เอาผิดนะครับผมทำให้ประชาชนนะครับผมโกรธแค้นและเริ่มก่อจลาจล ซี เจ กับพี่ชายเขาจึงไปจัดการตำรวจนายนั้นนะครับผมแต่ระหว่างนะครับการขับรถไล่กันตำรวจเกิดรถชนและตายหลังจากเรื่องทั้งหมดจบลง ซี เจ ได้บอกแค่ว่านะครับผม waiting to hit the block see what happen นะครับผมคือผมก็แปลไม่ได้เหมือนกันนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็จบกันแล้วนะผมกับโหมดนะผมของเนื้อเรื่องของ GTASAN Andreas นะว่า Grand Theft Auto San Andreas นะก็จบไปแล้วก็เออผมอาจจะพูดผิดพูดถูกมั่งอะเพราะว่าเออคนคนที่เขียนข้อมูลจากเว็บเนี่ยอาจจะเขียนผิดก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับผมวันนี้นะผมทางรายการ DARKZONE TV ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งมาดูก็โปรดกดไลค์นะครับคลิปนี้กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับหกสิบ Subscribe ที่ซับกันเข้ามานะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอเคครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับกด Subscribe กดแชร์ให้ผมนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามผมครับก็มองมาทางขวามือของพวกท่านจะมีรูปโลโก้ผมอยู่กดตรงนู้นนะครับแล้วก็กดคำว่าติดตามสำหรับคลิปเก่าๆของผมก็ติดตามได้ทางซ้ายมือของท่านที่ขึ้นทางหน้าจอตอนนี้เลยนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ดูจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ